นครหลวงเวียงจันทน์แจ้งการ เลิกใช้คำว่ารถดูดวิทย์ หรือรถดูดส้วม ให้ใช้คำว่ารถบริการดูดน้ำเสีย อันนี้ก็มีการแก้ภาษาลาวใหม่อีกแล้วนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องหลายประเด็นหลายเรื่องเล่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในสปปลาวใน สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ กระแสบ่ค่อยดีนะครับ อ่าประเด็นที่หนึ่งนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยแจ้งการมีการแก้ภาษาลาวใหม่ นะครับ แล้วก็มีการโพสต์ลงทางเพจ ในสปปลาว แล้วก็สื่อลาวก็มีการนำเสนอนะครับ อันนี้คือเป็นภาษาลาวนะครับที่เอามาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์แจ้งการเปลี่ยนคำโฆษณาจากรถดูดวิทย์หรือรถดูดส้วม เป็นรถบริการดูดน้ำเปื้อนและสิ่งเศษเหลือนะครับ อันนี้นี่คือเป็นหนังสือแจ้งการมาเนาะคนลาวนับจากนี้ไปก็ต้องอ่าเรียกใหม่นะครับอ่า เพราะเพราะภาษาลาวมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่อารมณ์ของพวกคอมมิวนิสต์ลาวไม่ต้องผ่านสภา อ่าไม่ต้องผ่านประชามติจากประชาชนนะครับ อ่าเมื่อก่อนภาษาลาวเนี่ยเขาเรียกว่ารถดูดวิทย์ คำว่าวิทย์เนี่ยก็คือส้วมนะครับวิทย์คือวิทย์ก็คือส้วม อ่าแล้วบางคนก็ใช้คำว่ารถดูดส้วม ตอนนี้คือไม่ได้ รถดูดวิทย์ก็ดูเชยไป ฟังแล้วมันเชยไป รถดูดส้วมก็เป็นภาษาไทยก็ไม่เอานะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนมาเป็นรถดูด เอ่อรถบริการดูดน้ำ นะครับ รถบริการดูดน้ำเปื้อนและสิ่งเศษเหลือก็ยิ่งยาวไปอีกนะครับ เอาง่ายๆรถดูดส้วมจบ รถรถดูดวิทย์จบนะครับ ไม่เอานะฮะ กลายเป็นรถดูดน้ำเปื้อนและสิ่งเศษเหลือนะครับโอ้โห นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งนะครับ สังคมลาวก็เริ่มวิจารณ์กันอีกแล้วนะครับทำไมเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่แล้วคนลาวนี่จะตามทันไหมเนี่ยนะครับ อ่าจะโทรหารถดูดส้วมก็ต้องใช้คำพูดรถดูดน้ำ รถบริการดูดน้ำเปื้อนและสิ่งเศษเหลือ นะครับ อันนี้ก็ผู้นำปัญญาอ่อนไงนะฮะ กลัวตั้งแต่จะเป็นภาษาไทย ย่านภาษาไทยแห้งนะครับเออเพราะว่าอยากฟังภาษาแกวอยากฟังภาษาเวียดนาม แต่มันก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นนี้คือเป็นประเด็นร้อนณตอนนี้นะครับ ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เขาก็มีการโพสต์กันต่อเนื่อง ประเด็นก็คือว่ามีนักร้องคนหนึ่ง นักร้องแดบ แดบ แดบเนี่ยแหละครับพี่น้อง อ่า คล้ายๆกับแบบเพลงสากล เป็นนักร้องของสปป.ลาว ขออนุญาตขึ้นรูปนะครับ แต่จะไม่เอาคลิปมาลง เดี๋ยวติดแดง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม แล้วไปกดฟังเอานะครับ ในเนื้อหาของเพลงนี้ ไม่รู้ว่าเขาบูลลี่อะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีความคิดยังไง ก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ว่ากระทรวงวัฒน กระทรวงวัฒนวัฒนธรรมของลาวเนี่ย เขากำลังจะจัดการอยู่นะครับ เพลงเพลงนี้มีเนื้อหาตอนหนึ่ง เขาบอกว่า เพลงแดบเขาเพลงเดียวเนี่ย แพงกว่าเงินเดือนครูทั้งปีนะครับ แบบเหมารวมครูทั้งประเทศลาวนะครับ ตอนนี้กระแสเนี่ยคือคนเข้าไปฟังเยอะมากๆ แล้วก็มีคนดูดเอาคลิปสั้นๆมาโพสต์ในเพจนะครับ อ่า เดี๋ยวก็ไปดูคลิปเอานะครับทุกคนว่าเพลงนี้เนี่ยสื่อถึงอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสครูในสปป.ลาวเนี่ยมาแรงมากนะครับ อ่า ประเด็นก็คือเรื่องอย่างที่ผมพูดให้ฟังนั่นแหละครับ อ่า ที่ครูลาวตอนนี้มีช่องอื่นมุมมองเพื่อนบ้านอะไรก็เอาไปนำเสนอนะครับ ก็ตามๆกัน อ่า ในฐานะที่ผมเนี่ยอ่านภาษาลาวออก อ่า ผมก็อยากจะเอามานำเสนอข้อความของครูท่านนี้นะครับ เป็นอาจารย์สอนอยู่ในโรงเรียนในสปป.ลาวนะครับ แต่มีความคิดหมิ่นสถาบันเบื้องสูงของประเทศไทยนะครับ ถามว่าถ้าผมไม่เอามานำเสนอก็ไม่มีใครรู้ แต่ถามหน่อยว่าผมอ่านภาษาลาวออก ผมอ่านภาษาไทยออก แล้วผมเข้าใจในประเทศไทยนะครับ ผมก็ต้องนำเสนอ จะปล่อยให้คนเหล่านี้นะครับนำเสนอพูดจาสนุกสนานในกลุ่มเขาคิดว่าคนไทยอ่านภาษาลาวไม่ออกเหรอครับนะฮะ เราก็ต้องนำเสนอให้เขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขานำที่เขากำลังพูดอยู่นะนะครับ มันเป็นการหมิ่นเบื้องสูงนะครับ มันไม่ถูกต้อง คนเราจะต้องรู้ว่าสิ่งนี้มันแตะต้องไม่ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยไปนะครับ คนลาวเข้ามาคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ต่อกันต่อเนื่องครับ มันก็กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ อ่า ผมเข้าใจนะครับว่ากฎหมายในประเทศไทยนั่นนี่คือเอามาเผยแพร่นั่นนี่คือไม่ได้ แต่สิ่งที่มันไม่เหมาะสมเนี่ย บางทีผมก็อด อดไม่ได้นะนะครับ อดไม่ได้ที่จะเอามานำเสนอไง ไม่อยากให้คนลาวกลุ่มอื่นๆที่ยังไม่รู้เรื่องนะครับ ไปเจอคอมเมนต์อาจารย์ทางออนไลน์แบบเนี้ย แล้วจะเข้าใจผิด อ่า เพราะคอมมิวนิสต์มันก็พยายามปลูกฝังไงนะครับ ให้คนในสปป.ลาวเนี่ย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ มองประเทศไทยในรูปแบบไหนนะครับ คนรุ่นใหม่นะครับ ความรู้การศึกษาที่มีมาจากไหนครับ ก็มาจากครูอาจารย์ที่กำลังสอนนะครับ ก็มาจากครูอาจารย์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่พูดไม่นำเสนอ เราก็จะไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านคิดยังไงกับเรานะครับ อ่า เขมรคิดยังไง อ่า คอมมิวนิสต์ลาวคิดยังไง เราไม่ใช่อย่า อย่าไปเหมารวมแล้วโลกสวยนะครับ ว่าโอ้เพื่อนบ้าน นั่นนี่ดีทุกอย่างนะครับ คุณไม่รู้ธาตุแท้ความคิดของคนอื่นนะฮะ คุณจะไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไงนะครับ คุณอาจจะตกเป็นเหยื่อ คุณอาจจะเสียท่าให้กับเขาก็ได้นะครับ แต่ผมอยากจะบอกนะครับว่า ครูอาจารย์ในสปป.ลาวนี่นะครับ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความคิดที่ไม่ค่อยจะดีกับไทยหรือสยามมาตั้งแต่ไหนอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาพึ่งพาอาศัยครูมาจากไหนครับ ครูเรียนจบที่ไหนครับ การปลูกฝังการสอนนะครับ คนละระบอบการปกครองกันนะฮะ ก็สปป.ลาวเขาก็ต่อต้านศักดินาอยู่แล้ว สองสามคำก็ศักดินาสยาม สองสามคำก็ศักดินาสยาม คำนี้นี่ได้ยินมาตั้งแต่เกิด แม้กระทั่งในเพลงชาติลาวก็ยังไม่เคยแก้ไข ยังไม่เคยปรับปรุงใหม่ เพลงชาติลาวก็ต่อต้านศักดินาสยามอยู่แล้วนะครับ ผมพูดผิดตรงไหน เนื้อหาเพลงลาวเขียนว่ายังไงนะครับ มันก็มีนะครับ ต่อต้านจักรพรรดิอเมริกา ต่อต้านศักดินา ต่อต้าน ก็มีครบทุกอย่างในเพลงชาติลาว เด็กคนในสปป.ลาวเรียนเวลาร้องเพลงชาติลาว มันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ ความปลูกฝัง การปลูกฝังเนี่ย มันบัญญัติเข้าไปในเพลงชาติอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมายนะครับ มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของคนมากกว่านะฮะ อ่า คุณลอง คุณจะโจมตีประเทศไทย คุณจะสอนให้คนมีความคิด มีอคติต่อประเทศไทย ถามว่าคนเหล่านั้นเคยมาประเทศไทยหรือยังครับ ยังไม่เคยมา ถ้าคุณเคยมาอยู่ใน ในประเทศไทย ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย ทำมาหากินในประเทศไทย ความคิดคุณจะเปลี่ยนทันที ผมยืนยันเลยนะครับ อ่า นี่ผมแจ้ง เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามฝากกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ สำบายดี